ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านนะครับ
ครับ
หนึ่งหลังใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ
ครับ ใหญ่ ครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ย
ครับผม
อยู่ในเขตตำบลหมูสี
ครับ
นะครับ วิวที่เราเห็นทางด้านหน้าของเราเนี่ยก็คือเทือกเขาใหญ่อันนี้คือเขาใหญ่จริงๆ
ครับ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
นะครับ การเดินทางมายังที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเรามาตามถนนธนรัตน์นะครับ วิ่งมาจนเกือบจะขึ้นด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย เราเลี้ยวซ้ายมาตามถนนเส้น สามศูนย์ห้าสอง นะครับ มาจนถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยระยะประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้อยู่ในซอยเลือดไทย
ครับผม
นะครับ ซอยเลือดไทยหลายๆท่านที่ มาเขาใหญ่บ่อยๆ ก็จะรู้ว่าในซอยนี้เนี่ย มีโครงการมีบ้านพักตากอากาศของคนกรุงเทพอยู่จำนวนมากนะครับ เอ่อ เราเคยเปรียบเทียบไว้ว่าซอยนี้ก็คือเปรียบเสมือนกับทองหล่อของกรุงเทพ
ใช่แล้วครับ
นะครับ เพราะว่าเส้น สามศูนย์ห้าสอง ถ้าเทียบไปแล้วก็คือเหมือนเส้นสุขุมวิท
ครับผม
นะครับ เราเข้าซอยวัดเลือดไทยมาเนี่ยระยะประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ที่แปลงนี้เนี่ยอยู่ติดถนนซอยวัดเลือดไทยเลย
ครับผม
นะครับ เราขับรถผ่านอยู่บ่อยๆ ก็ได้แต่มองเข้ามาว่าที่แปลงนี้ข้างในร่มรื่นมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้วิวสวยจริงๆ
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าภายในที่ดินเนี่ยท่านเจ้าของปลูกต้นไม้เอาไว้เต็มพื้นที่เลย
ครับ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นะครับ ครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยท่านเจ้าของเนี่ยสร้างมาแล้วประมาณ
ครับ
สิบสอง ปี
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ในเขตตำบลหมูสี นะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ครับ
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยสามร้อยเก้าสิบหก เมตร ตัวที่ดินมีขนาดเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา
ครับเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะฮะ
ใช่ครับ ด้านหน้าส่วนที่ติดถนนซอยวัดเลือดไทยเนี่ยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
ครับผม
นะครับ ติดเยอะมาก ติดถนนซอยเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็ติดถนนซอยเหมือนกันนะครับ ยาวไปประมาณ สามร้อย เมตร
ครับผม
ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ติด คลองน้ำนะครับ ก็ เป็น ลำรางสาธารณะแหละ แต่ว่าท่านเจ้าของเนี่ยก็ขยายคลองแล้วก็ทำฝายเก็บน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ฝายนี้เนี่ยก็มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปี
ครับผม
นะครับ มีความ กว้างเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยส่วนนี้เนี่ยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็ติดถนน
ครับ
ทางสาธารณะเช่นกัน มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
เท่ากับว่าที่ดินแปลงนี้ติดถนนสามด้านด้วยกัน
ใช่แล้วครับ
นะครับ
แล้วก็ติดคลองหนึ่งด้าน
โอ้
ก็คือไม่ติดที่ของใครเลย
ครับผม ครับผม
นะครับ ภายในที่ดินเนี่ยท่านเจ้าของขุดสระน้ำเอาไว้
ครับผม
แล้วก็เอาดินที่ขุดขึ้นมาเนี่ยมาปรับทำเนินตกแต่งภายใน ที่ดิน
ครับผม
แปลงนี้นะครับ ตัวสระเนี่ยมีเนื้อที่ประมาณสองไร่
ครับผม
นะครับ ก็เป็นสระรูปทรงฟรีฟอร์มนะครับ ภายในสระเนี่ยก็เลี้ยงปลาเอาไว้จำนวนมากนะครับ
ครับ
เราพาทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมภายในบริเวณ ที่ดินแปลงนี้จะสังเกตว่ามีต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะครับแล้วก็มีความร่มรื่น
ครับผม
ท่านเจ้าของเนี่ยก็ทำทางเป็นทางเดินเป็นถนนไว้รอบแปลงที่ดินเลย คือถ้ามีจักรยานหรือมีรถกอล์ฟเนี่ยก็สามารถที่จะขับเที่ยวภายในที่ดินของตัวเอง ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะครับ
ครับ <laughs> คงต้องใช้รถกอล์ฟนะฮะ
ใช่ครับ
สะดวกมากๆนะครับ
ครับ ภายในที่ดินแปลงนี้นะครับ ท่านเจ้าของเนี่ยปลูกบ้านเป็นหลังๆเอาไว้นะครับ
ครับผม
แต่ละหลังเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับมีขนาด
ครับ
หนึ่งห้องนอน สองห้องนอนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอาคารที่เป็นอาคารอเนกประสงค์ไว้สำหรับทำครัวนั่งรับประทานอาหาร
ครับผม ครับผม
เอ่อ นั่งสันทนาการกันภายในครอบครัว
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มีอาคารที่อยู่ทางด้านริมสระน้ำนะครับ ซึ่งอาคารนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความโรแมนติกมากๆ เพราะว่า
ครับ
สร้างยื่นลงไปในน้ำ นะครับนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านเนี่ยก็นั่งชมสระของตัวเอง
ใช่แล้วครับ ครับ
ได้อย่าง
สวยงามนะครับ
ครับ
แล้วก็มองวิวสระแล้วยังสามารถเห็นวิวเขาได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ อาคารที่อยู่ภายในที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ จะมีอาคารที่เป็นที่พักเนี่ยของท่านเจ้าของเนี่ยอยู่สี่หลัง
ครับผม ครับ
นะครับ ทุกหลังก็คือมีห้องนอน มีห้องสุขานะครับ บางห้องเนี่ยท่านเจ้าของก็ตกแต่ง ออกแบบเองนะครับสำหรับห้องสุขาเนี่ย
ครับ
มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเดี๋ยวดูจากภาพที่เราถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นได้เห็นนะครับ
ครับ ครับก็เรียกเรียกได้ว่าอาบน้ำกันท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ
ส่วน ใช่แล้วครับ
ฮะ
แล้วก็อาคารอื่นๆก็จะเป็นเรือนพักคนงานเนี่ยสองหลัง
ครับ
นะครับ เป็นอาคารจอดรถสองอาคารนะครับ จอดรถในร่มเนี่ยสามารถจอดได้อาคารละสองคัน เรือนเพาะชำต้นไม้หนึ่งเรือน โรงเก็บเครื่องมือหนึ่งเรือน แล้วก็ภายในที่ดินเนี่ยท่านเจ้าของวางระบบท่อระบายน้ำเอาไว้หมดแล้ว
ครับ
นะครับ ก็คือเวลามีน้ำ มีฝนมีน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไหลลงท่อแล้วก็ลงคลองไป
อ๋อถือว่าเป็นการวางระบบได้ดีมากนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ระบบรดน้ำต้นไม้เนี่ยท่านเจ้าของก็ใช้น้ำจากสระที่ท่านเจ้าของขุดเอาไว้ ซึ่งสระนี้เนี่ยก็มีน้ำซับขึ้นมาตลอดนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นน้ำในบ่อนี้จะไม่แห้ง
ครับ
นะครับ
ซึ่งก็เป็นการวางแผนที่ดีเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีลำรางสาธารณะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ภายในที่ดินแปลงนี้เนี่ยท่านเจ้าของทำบ่อกักเก็บน้ำฝนเอาไว้ใต้ดิน
อา
สองบ่อขนาดใหญ่ๆนะครับ
ครับผม
ปริมาณการจัดเก็บเนี่ยสองบ่อเนี่ยรวมแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลูกบาศก์เมตร
โอ้โฮครับผม
นะครับ ซึ่งบ่อน้ำฝนสองบ่อนี้เนี่ยท่านเจ้าของเอาไว้ใช้ภายในบ้านทั้งหมด คือจะติดตั้งระบบกรองเอาไว้
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้สุขภัณฑ์ที่ใช้ อยู่ภายในบ้าน
อาครับผม
ตรงนี้เนี่ย หมดปัญหาเรื่องของตะกัน
อา
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้น้ำฝนที่สะอาดบริสุทธิ์ของเขาใหญ่เอาไว้ แม้แต่รับประทานเลยทีเดียว ท่านเจ้าของก็เอามาแล้วก็ต้มรับประทาน
ครับผม
นะครับ ตัวบ้านเนี่ยนะครับ แต่ละหลังเนี่ยที่เป็นส่วนของที่พักอาศัยของท่านเจ้าของเนี่ย
ครับผม
ก็ปูด้วยไม้มะค่า
ครับ
นะครับ ไม้มะค่านี้เนี่ยท่านเจ้าของก็ไปเป็นเป็นไม้เดิมที่ท่านเจ้าของสะสมมาไว้
อาครับผม
นะครับก็มีหลายขนาดเลยทีเดียว แต่ขนาดก็คือถือว่าเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย
ครับ
นะ ใหญ่สุดเท่าที่เราเห็นรู้สึกจะขนาด สิบแปด นิ้ว
โอ้โฮครับผม
นะครับ ครับ ก็ใช้ปูพื้นภายในห้องรวมถึงถึงห้องน้ำด้วยในส่วนที่เป็นโซนแห้งนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ บ้านทั้งสี่หลังนะครับ ที่ท่านเจ้าของทำเอาไว้เป็นที่พักอาศัยเนี่ย ต้องบอกว่าการตกแต่งภายในเนี่ยไม่ได้เลิศหรู
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่ามีสไตล์มากๆนะครับ
มากๆ
แล้วก็เหมาะมากเลย ที่สำหรับใช้เป็น บ้านในการพักผ่อนจริงๆนะครับ
พักผ่อนใช่ครับผม
คือ เราอธิบายไปก็ คงไม่ทำให้ทุกท่านเห็นภาพได้
ครับ
ดูตามรายละเอียดที่ทางเราถ่ายรีวิวมาให้ชม
ถ่ายไป ใช่แล้วครับเพราะว่า
นะครับสวยจริงๆ
ครับเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เอ่อดูดีแบบไม่ต้องตะโกนบอกใครนะครับพี่ชายครับเป็น quiet
ครับ
เป็น quiet luxury จริงๆที่แบบ เอ่อหาดูยากนะครับหาหาคนที่จะมีสไตล์แบบนี้ยากมากๆนะครับ
ใช่ครับน้องชาย ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกที่นี่มีเรือนเพาะชำเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้น่
ใช
ต้นไม้ภายในบ้านเนี่ยที่ตกแต่งหรือประดับเนี่ยนะครับเป็นต้นไม้เป็นไม้ดอกที่เป็นของจริงทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งคนสวนที่นี่เนี่ยก็จะหมั่นที่จะเอาต้นไม้ เข้ามาสับเปลี่ยน
ครับผม ครับผม
นะครับ
และในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไม้ดอกค่อนข้างเยอะนะครับทำให้บ้านดูโฮมมี่ขึ้นมากๆนะครับน่าอยู่ทุกๆหลังเลยนะครับถือว่ามีสไตล์มากๆครับผม
ครับผม
เราก็ ชมภาพบรรยากาศทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอาคารที่พักกันมาครบถ้วนแล้วครับพี่ชายครับอยากจะทราบแล้วละครับว่าท่านเจ้าของนะครับนำเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชายครับ
ครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับประกอบไปด้วยโฉนดสี่ฉบับ
ครับผม
นะครับ ซึ่งก็เป็นของท่านเจ้าของท่านเดียวเลยนะครับ เอ่อ เนื้อที่รวมทั้งหมดเนี่ย สิบเก้าไร่สองงาน เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหมูสีนะครับ ซอยเลือดไทย ที่ดินทั้งแปลงตรงนี้ท่านเจ้าของพัฒนาหมดแล้วนะครับ พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยทั้งหมดที่อยู่ภายในบ้าน แต่ละหลังเนี่ยท่านเจ้าของก็ยกให้หมดเลยนะครับ ท่านเจ้าของเนี่ยเปิดขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
ครับผม
ครับผมต้องบอกว่าคือราคานี้กับที่ดิน
อ๋อ ครับ
ที่อยู่ในซอยนี้
ครับ
แล้วได้วิวแบบที่เรานำเสนอให้ทุกท่านชม
ครับ
ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม
ครับผม
นะครับ
เทียบแค่ราคาที่ดินถูกไหมครับพี่ชัยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าหลายๆแปลงในนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยบางแปลงเนี่ยขายไร่ละสิบล้าน
ครับ อ่าครับผม
นะครับ วิวเนี่ยยังสู้ ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้เลย นะครับ
ครับผม
แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือนอกจากวิวเขาแล้ว ภายในที่ดินเนี่ยท่านเจ้าของยังขุดสระน้ำ
ครับ
และติดคลองน้ำ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยโดยรอบที่ดินมีถนนล้อมรอบ และด้านหน้าติดถนนซอยหลักก็คือซอยเลือดไทย
ครับผม
นะครับ ซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการลงทุนนะครับ
ครับผม
แปลงนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ หรือถ้าคิดว่าอยากจะมีบ้านพักส่วนตัว
ครับ
นะครับ ในพื้นที่ที่ไม่ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวาย
ครับ
นะครับ แปลงนี้ผมถือว่าจบในที่เดียว
ใช่แล้วครับ
นะครับ เพราะว่ามีทั้งสระน้ำติดคลองน้ำเห็นวิวเขา มีความร่มรื่นจากต้นไม้ที่ท่านเจ้าของเดิมปลูกเอาไว้เองทุกต้นนะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ดูแล จัด landscape ไว้อย่างสวยงามนะครับ ใส่ต้นไม้มาเป็นระยะเวลามากกว่า สิบ ปีแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับกว่าจะได้ที่ดินผืนนี้เข้ามานะครับ ครับผม
เอาละครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าชมบ้านหลังนี้หรือที่ดินแปลงนี้
ครับผม
กรุณานัดหมายล่วงหน้านะครับเพราะท่านเจ้าของเนี่ยอายุมากแล้ว
ครับ
แล้วก็อยู่กรุงเทพนะครับ
ครับผม
ท่านอาจจะต้องเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายเข้าชมนะครับได้ที่เบอร์
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับ พี่ชายและน้องชายนะครับ ยินดีนะครับ จะเป็นส่วนกลางนะครับ ที่จะทำให้ท่านนะครับ ได้กลับมาชมบ้านสุด Exclusive หลังนี้นะครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ บ้านสวยๆ ที่ดินแปลงงามๆ ในโอกาสต่อๆไป ขอขอบคุณสำหรับการเข้าชมนะครับสำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ